ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะแห่งการเรียนรู้ในดินแดนแห่งอารยธรรมล้านนา เมืองรถม้าที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เบิกบานใจกับวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวที่ชวนหลงไหล ไปกับมนต์เสน่ห์แห่งเขลางนครที่งดงาม ที่นี่ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ที่นี่คือศูนย์รวมของการบ่มเพาะครูผู้มีจิตวิญญาณ ครูผู้ตื่นรู้ ครูนวัตกร เป็นแหล่งผลิตและพัฒนาครูให้เป็นคนดี เป็นครูเก่ง เป็นครูคุณภาพ ออกสู่สังคมแห่งการเรียนรู้มานานกว่า ห้า ทศวรรษ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ประกอบไปด้วย แปด สาขาวิชาหลักได้แก่ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรที่บูรณาการความรู้ ทักษะ และเจตคติแห่งวิชาชีพ ในการสร้างรากฐานให้กับอนาคตของเด็กเล็ก ผลิตสื่อและจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กประถมวัย สาขาวิชาการประถมศึกษา เป็นหลักสูตรที่บูรณาการองค์ความรู้ และประสบการณ์เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นพบตนเอง และเกิดการเรียนรู้ในศาสตร์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาการประถมศึกษาอย่างเต็มตามศักยภาพ สาขาวิชาภาษาไทย ภาษาไทยคือหัวใจหลักแห่งการสื่อสาร มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความลุ่มลึก และเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอนภาษาไทย เสริมสร้างสมรรถนะการสื่อสารสำหรับเยาวชน และวัฒนธรรมไทย โดยบูรณาการสหวิทยาการอย่างสร้างสรรค์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ เป็นหลักสูตรที่เปิดโลกทัศน์ของครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ให้มีความเชี่ยวชาญด้านภาษา รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และสามารถเผชิญปัญหาหรือวิกฤตได้ด้วยสติปัญญาสาขาวิชาการสอนภาษาจีน เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นการบูรณาการระหว่างทักษะทางภาษา และทักษะการสอน เพื่อให้นักศึกษาสามารถนำความรู้ทางภาษาจีน ไปประยุกต์ใช้ในการสอน และการถ่ายทอดความรู้ได้อย่างมีศักยภาพ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกของความเป็นครู และมีความสามารถในการใช้ภาษา เพื่อการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย เท่าทันสถานการณ์โลก สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ สาขาวิชานี้ผู้เรียนจะได้รู้ลึก รู้จริง ในการเขียนและเรียนรู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ การสร้างสื่อการเรียนรู้แบบมัลติมีเดีย รวมถึงศึกษากฎหมายและจรรยาบรรณของคอมพิวเตอร์ พร้อมเดินทางเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อย่างรู้เท่าทันในยุคปัจจุบัน สาขาวิชาจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว มุ่งผลิตครูแนะแนวที่มีคุณภาพ มีความเข้าใจในตนเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้งมีความรู้คู่คุณธรรม เป็นคนดี มีสติปัญญา มีความสามารถและอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข สาขาวิชาสังคมศึกษา เป็นศาสตร์ที่บูรณาการองค์ความรู้ที่ช่วยให้เข้าใจโลก เข้าใจความหลากหลายของมนุษย์ สังคม และสภาพแวดล้อมที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นหนึ่งในพลเมืองโลกที่มีคุณภาพทั้งในสังคมและโลกดิจิทัล และสาขาวิชาร่วมผลิต เจ็ด สาขาวิชาจาก สอง คณะได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาดนตรีศึกษา นอกเหนือไปจากนี้แล้ว คณะครุศาสตร์ยังมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ที่เชี่ยวชาญในวิชาชีพ ตลอดจนบุคลากรที่มีคุณภาพ คอยดูแลให้คำปรึกษานักศึกษาอย่างอบอุ่น ดังเป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัว ครูเป็นพลังพัฒนาชาติ ครุศาสตร์เป็นพลังพัฒนาครู ก้าวสู่ความเป็นครูมืออาชีพด้วยกันที่นี่ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง